ในปีแรกลูกค้าจะส่งที่ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ มันกว้างขนาดเอามอเตอร์ไซค์อะเล็กๆใส่ไปได้เลยนะ ไม่ใช่แบบบิ๊กไบค์นะคะ เอาแบบมอเตอร์ไซค์เราธรรมดาฟีโน่ฮอนด้าวงฮอนด้าเวฟอย่างเงี้ยใส่เข้าไปเลย ถือว่าคุ้มสุดๆลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพลอยอีกเช่นเคยนะคะ กับเต็นท์รถอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่ค่ะ วันนี้พลอยจะพาทุกๆคนมาดูเจ้า Jazz จี เค นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบหก ตัว SV เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปลักษณ์ภายในภายนอกนะคะ แล้วก็ออปชันของเขาน่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันจ้า เริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะคะ มาดูด้านหน้ากันเลย กระจังหน้าของเขานะคะแหมจะมีสัญลักษณ์โลโก้ Honda นะคะ ใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะเป็นสี ดำเงาเงาเลยนะคะ ตัดด้วยกระจังหน้าเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่สเกิร์ตด้านหน้าของเขานี่ก็มีมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายรังผึ้งเนาะน่าถือว่าก็ได้ได้สวยนะคะ ได้สวยอย่างระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็นี่เรามีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะ บอกเลย คุ้มๆสวยๆกันเลยค่ะ มากันที่ด้านข้างมากนะคะ อ๋อ ลืมนะ ลืมลืมลืมอีกอย่างนึงนี่ ตรงนี้นะคะ จะเป็น รูปโฉมเขาแบบนี้นะคะ ตัวหลอดไฟของเขานะคะ เป็นฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าจ๋า มาต่อกันด้วยด้านข้างเลยนี่ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก เป็นล้ออลลอยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ถือว่ายางนะคะ ยังสวยยังยังสวยอยู่เลยนะคะ ยางของเขาเป็นยางปี ยี่สิบ นะจ๊ะ ยางปี ยี่สิบ นะ รถปี สองพันสิบหก แต่ได้ยางปี ยี่สิบ ไปเลย ถือว่าขับได้กันยาวๆเลยนะคะ มาต่อนี่เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบสวยๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ เบ้ามือจับนะคะ คู่หน้านะคะ จะเป็นตัวปุ่มแบบนี้ก็คือว่า กุญแจของเขามาเป็นคีย์เลสแล้วนะคะ เราสามารถปลดล็อกเปิดตรงนี้ แบบนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะคะ น่า ด้วยรูปลักษณ์ของเขานะคะ มีส่วนแบบโค้งเว้าๆนะคะ มีมิติมากๆนะคะ มีสเกิร์ตรอบคันเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง อ่า ด้านหลังของแจ๊สน่ะถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ เป็นแจ๊สเนี่ยเป็นรุ่นนิยมเลยนะคะ เป็นรุ่นฮิตตลอดกาลนะคะ ด้านหลังของเขาเนาะ ไฟเลี้ยวเขาก็จะเป็นแนวตรงแบบนี้ถือว่าสวยมากนะคะ ตรงนี้มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะ ซ้ายขวา ตัวเปิดจับด้านหลังนี่ก็เป็นโครเมียมเนาะ พร้อมโลโก้ Honda สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ Honda Jazz นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง iVTEC เรียบร้อยแล้วเนาะ และที่สำคัญนะคะตัว SV ของเราตัวนี้นะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ใครจะเป็นมือใหม่หัดขับนะคะ มีกล้องหลังมองเห็นได้สบายเลย เดี๋ยวเรามาดู ภายใน ห้องเก็บของด้านหลังกันบ้างนะ สำหรับภายใน HONDA Jazz คันนี้นะคะ เก็บของได้จุมากๆเลย เนื่องจากตัวนี้มาเป็นตัว แฮชแบ็กนะคะ ห้า ประตู เก็บของได้คุ้มมากๆนะคะ เบาะด้านหลังของเราสามารถพับได้เลย เดี๋ยวจะพับให้ดูนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยมันพับ นะ เปิดเทไปได้เลย สามารถนอนได้เล่นไพ่ได้นะคะ จัดเต็มกันไปเลยนะคะเนาะคือภายในของเขากว้างขวางเนี่ยสำหรับ HONDA Jazz ตัวแฮชแบ็กคันนี้นะพอยังไปเห็นในกลุ่ม HONDA Jazz เลยลูกค้าจ๋ารู้ไหมทำไม มันกว้างขนาดเอามอเตอร์ไซค์อะเล็กๆใส่ไปได้เลยนะ ไม่ใช่แบบบิ๊กไบค์นะคะ เอาแบบมอเตอร์ไซค์เราธรรมดาฟีโน่ Honda วง Honda Wave อย่างเงี้ยใส่เข้าไปเลย ถือว่าคุ้มสุดๆลูกค้าเหมือนซื้อรถกระบะไปเลยแต่ซื้อแค่ HONDA Jazz รถเก๋งอะถือว่าแบบมันกว้างขวางมากเนาะไปสองคนนะคะ ต้องการเดินทางไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแต่เรามี HONDA Jazz คันนี้อยู่อะคุ้มเกินคุ้มไปปิกนงปิกนิกก็คือได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูอ่าเขาเรียกว่านะยางยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์ของเขายังอยู่ครบเลยนะคะ นี่นี่ก็จะมีอะไรนะสายพ่วงแบตแล้วก็ belt ไว้ดึงรถลากอะไรอย่างเงี้ยนะคะยางอะไหล่ของเขาก็ยังมีนะคะ มันคุ้มมันสวยมากๆเลยนะคะสำหรับ HONDA Jazz คันนี้เลยเดี๋ยวไปปรับบอกคืนนะ นี่มาให้ดูอีกอย่างหนึ่งคันนี้รถเดิมนะคะน็อตของเขานะคะน่ายังไม่มีการขันนะคะรอยเม็ดอาร์ตนี่ลูกค้าสังเกตดีๆเม็ดอาร์ตเป็นจุดๆเนี่ยยังอยู่ครบเลยเนาะถือว่าได้รถเดิมนะคะคันนี้นะคะ ได้รถเดิมๆและเป็นรถสีน้ำเงินสีสวยจัดจ้านมากนะคะ เป็นรถสีเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลย สเกิร์ตรอบคันนะคะ มีนี่สปอยเลอร์หลังนะคะ และที่สำคัญ HONDA Jazz SV ปี สองพันสิบหก คันนี้ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เรามีสติกเกอร์แจ้งด้วย รองรับ อี แปดห้า แล้วถือว่าขับกันไปเลยมันๆคุ้มๆนะคะ ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าภายในจะสวยและเดิมขนาดไหนไปชมกัน มาต่อกันด้วยภายในเลยค่ะพอเข้ามาอยู่ใน HONDA Jazz คันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูที่คอนโซลด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คอนโซลของเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ มันจะเป็นแบบเนื้อนิ่มๆนะ ไม่แข็งไม่แข็งนะ แล้วก็จะตัดด้วยสีบอลๆแบบนี้เนาะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงเครื่องเสียงเนี่ย เป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนเนาะ ตัวนี้นะคะสามารถฟังได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม จะเสียบ ยู เอส บี นะคะ iPhone iPod เราได้หมด แล้วก็บลูทูธนะคะ มีรองรับแล้วนะ นะ ถือว่า ถือว่าคุ้มในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็แอร์ของเขานะคะนี่ เป็นแอร์ดิจิตอลไม่ต้องใช้แรงในการอะไรเลย เป็นแอร์สัมพงสัมผัสจิ้มจิ้มจึ๊ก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 เนี่ยได้ละ เย็นฉ่ำสบายเลยนะคะ หรือใครไม่อยากปรับ เราก็สามารถกดออโต้ได้ มันเป็นแอร์ออโต้นะคะ ระบบสัมผัสเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็นี่ของคันนี้มันเป็นตัว SV นะคะ เป็นปุ่ม Push Start กุญแจของเขาเป็น keyless แล้วเนาะ คันนี้นะคะนี่แล้วก็ด้านล่าง ก็ยังมีตัวที่ชาร์จบงชาร์จแบตเสียบ ยู เอส บี ได้เลยนะคะ มีอะไรนะ power outlet อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ CVT เนาะนี่ แล้วก็เขาเรียกว่านะ ตรงตรงที่วางแขนเราตรงเนี้ย เป็นหนังเย็บด้วยด้ายแดงถือว่าสวยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันตรงพวงมาลัยกันบ้าง อ่าคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมี cruise control นะคะ แล้วก็มี paddle shift นะคะ สามารถปรับกงปรับเกียร์ขึ้นลงได้ ขับเดินทางไกลเนี่ยค่ะ เราต้องการแบบเมื่อยขาแล้วอะเราอยากแบบ เขาเรียกว่านะ ให้ขับรถคงที่อะ เราก็กดปุ่ม Cruise Control มันก็จะควบคุมความเร็วของเราให้ไปเลยนะคะ ถือว่าคุ้มและดีประหยัดมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเนาะว่ารถคันนี้ได้เดิมได้สวยแค่ไหน มาต่อที่ห้องเครื่องสุดหรูกันเลยนะจ๊ะ หรูไม่หรูถือว่าหรูแน่นอนนะจ๊ะหน้าสำหรับ HONDA Jazz คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็น i-VTEC เรียบร้อยแล้ว เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่ารถคันนี้มันสวยเหมือนเดิมแค่ไหนนี่ดูเลยนะคะน็อตของเรานะคะ เดิมๆไม่มีถอดไม่ขยับเม็ดอาร์ตนะคะคาน สวยๆเดิมๆนะคะนี่ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าค่ะสังเกตดีๆสติกเกอร์มอกเราก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ บาร์โค้ดสติกเกอร์รถนะคะ ก็ยังอยู่เลยนะคะ แล้วก็ชายขอบกระโปรงเราเนี่ย กระโปรงรถนะจ๊ะกระโปรงรถนะ ยังเดิมๆนะคะ รอยซิลิโคนเดิมทั้งหมดเลย ถือว่าใครได้คันนี้ไปแล้วคุ้มนะคะ พอยืนยันและการันตีเลยว่าคุ้ม เพราะว่าได้รถเดิมนะคะ และที่สำคัญอ่ะมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะสำหรับ HONDA Jazz คันนี้นะคะ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถเดิมเดิมทุกอย่างนะคะ และรับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ เรารับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดงให้ไปด้วยเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายการนะคะ มีรถยกรถสไลด์บริการลูกค้าอีก สองร้อย กิโลนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆในการที่เราจะซื้อรถมือสองแต่ได้การรับประกันดีๆแบบนี้จากอัมโฮมคาร์ไปนะคะ ถือว่าคุ้มสำหรับราคาเจ้าตัว HONDA Jazz คันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ HONDA Jazz จี เค นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ และโปรโมชั่นสุดพิเศษที่อัมโฮมคาร์จะจัดให้ลูกค้าคือมีอยู่ สอง อย่างนะคะหนึ่ง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน หรือขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าใครเลือกรับโปรโมชั่นอันที่หนึ่งนะคะ คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะ หมายถึงว่าปกติแล้วคันนี้จะส่งอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ ในปีแรกลูกค้าจะส่งที่ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นที่สอง คือขับฟรี เก้าสิบ วัน ก็คือส่ง แปด แปดพัน เก้าพัน ตรงเนี้ยไปตลอดจนอายุสัญญาเลยนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นของเราดีมากๆ และที่สำคัญนะคะ เราฟรีให้ทุกอย่างเลยลูกค้าไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบประกันภัยนะคะ ฟรีให้ลูกค้าทั้งหมดเลย บอกเลยออกรถกับอัมโฮมคาร์ดีแน่นอน เรายืนหนึ่งในเรื่องรถคุณภาพดีของรถมือสองเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่พลอยรีวิวรถวันนี้ไปนะคะ สามารถติดต่อหาพลอยโดยตรงได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก เก้า สาม หนึ่ง เก้า นะคะ หรือแม้จะเป็นที่ ไลน์ แอดนะคะ ของเพจร้านนะคะ แอดอัมโฮมคาร์หนึ่งนะคะ แล้วก็ฝากเพจร้านให้ลูกค้าด้วยนะคะ ชื่อเพจรถอัมโฮมคาร์สะพานสี่บ่อวินนะคะ และช่อง Channel YouTube นะคะอัมโฮมคาร์สะพานสี่เนาะ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าจ๋าจะแจ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างสามารถติดต่อพนักงานของเรานะคะ หรือติดต่อหาพลอยโดยตรงตามที่พลอยแจ้งไปเมื่อกี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบในการรีวิวรถคันนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าใหม่ สวัสดีค่ะ